สวัสดีครับนะครับโอเคจ้าสวัสดีจ้านะครับก็วันนี้เราคุยกันเนาะตรงกับวันที่สิบห้าแล้วนะครับก็ขอคุยกับแฟนเพจทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะครับโอเคนะกดไลค์แชร์ก่อนจ้าสำหรับใครที่อยู่ในห้องเนาะนะครับพรุ่งนี้เช้าผมจะลงการบ้านให้เนาะคือจะมีการบ้านใบเดียวขอชี้แจงตรงนี้นะครับว่าใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วงวดที่แล้วผมให้เข้าอยู่เนาะนะครับเก้าสิบแต่ว่างวดนี้ต้องบอกก่อนว่ายังติดศูนย์ไว้เหมือนเดิมยังติดศูนย์ไว้เหมือนเดิมนะนะครับงวดนี้ยังติดศูนย์ไว้เหมือนเดิมแล้วก็เมื่อวานนะครับใครอยู่ในห้องนะครับเมื่อวานอ่ะ ใครที่ชอบเอ่อเล่นฮานอยเนาะนะครับก็ปังมากๆเมื่อวานอัดห้าสามนะก็เดี๋ยวขอเล่าความฝันก่อนเนาะใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับโอเคนะ ขอคนใหม่ด้วยครับใครเข้ามาแล้วคนใหม่จ้านะครับโอเคสำหรับคนที่เพิ่งติดตามครั้งแรกนะครับแล้วก็อันเนี้ย คือเป็นเลขที่ผมไปอธิษฐานมานะครับโอเคนะนะครับตัวเนี้ยนะครับเป็นเลขปิงปองนะคือต้องบอกนะครับว่าวันนี้เราคุยกันเนาะเราก็แชร์ประสบการณ์กันเผื่อแม่แม่บางคนที่เข้ามาแล้วยังไม่พร้อมไม่เป็นไรอธิษฐานกับผมก่อนนะวันนี้นะครับใครฝันดีบ้างแชร์ความฝันขึ้นมาเลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก่อนจ้านะครับวันนี้ต้องบอกนะครับคนดูเยอะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่างวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วอะไรนะศูนย์เก้าเต็มๆนะผมบอกเลยว่าครับงวดที่แล้วนะครับผมให้ดูเลยงวดที่แล้วศูนย์เก้าเต็มๆนะครับ งวดที่แล้วศูนย์เก้าเต็มๆนะศูนย์เก้านี่ครับนี่ผมให้แค่นี้นะแต่งวดนี้บางคนรอผมเยอะแต่ว่าผมยังคงให้ที่ใบเดียวอยู่นะครับยังคงให้ที่ใบเดียวอยู่แต่วันนี้ถ้าใครที่เข้ามาแล้วเนาะขอบคุณมากค่ะใครจะกดดาวส่งดาวให้ผมนะครับก็แม่ขอบอกก่อนนะครับว่าแฟนเพจนะครับคุณลูกค้าแล้วก็เอ่อกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่เข้ามาชมนะต้องบอกก่อนว่างวดที่แล้วผมให้แบบนี้เนาะแล้วก็ผมยกยังเสมอว่าถ้าผมให้ไม่เข้าผมก็บอกว่าไม่เข้าแต่มันแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะ ไอ้เรื่องความฝันก็เหมือนกันครับ บางคนฝันเห็นตัวสีแดงบางทีผมฝันมันก็เป็นดวงของผมเนาะ ถูกไหม บางทีผมฝันครับประมาณนี้นะครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับ งวดที่แล้วผมให้ใบนี้ใครได้ดูไลฟ์สดผมบ้าง งวดที่แล้วที่ผมบอกว่าจำได้ไหมขอขอขอคุยเล่าความหลังก่อนเนาะงวดที่แล้วผมบอกว่าแม่มีศูนย์นะผมงวดที่แล้วผมชอบอะไรนะศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์เก้าเนาะนะครับงวดที่แล้วผมบอกเงี้ยหลักศูนย์เลยนะครับก็มาศูนย์เก้านะครับคือจริงๆแล้วคนที่ติดตามผมเนี่ยบางคนนะถ้ามีบุญสัมพันธ์กัน เวลาผมให้ผมก็อยากให้ถูกแหละแต่บางคนต่อให้ไปก็ไม่ชอบครับเออ เด็กขี้ใส่มือค่ะนะครับโอเคนะ จริงค่ะเนาะต่อให้ผมให้ไปคุณไม่ชอบอยู่ดีนะครับอยู่น่านค่ะจังหวัดน่านเนาะใครฝันดีบ้างโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้สำหรับคนที่งบน้อยนะนะครับ ก็กดแชร์ขึ้นมาก่อนนะโอเค ขออนุญาตก่อนเลยคือถ้าใครที่นะครับมีเหรียญรุ่นนี้ไว้พรุ่งนี้นะครับหรือว่าเย็นนี้ให้จุดธูปผมจะบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้ครับใครก็แล้วแต่นะถ้ายังไม่มีแล้วก็มีความเชื่อและศรัทธาใน เหรียญนาคปกครับเหรียญนาคปกปู่ศรีสุโธนะครับเหรียญนาคปกเหรียญนี้นะครับผมจะให้ดูครับงวดที่แล้วมีคนถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับโอเคนะ เหรียญนาคปกค่ะเหรียญนาคปกนี้นะครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ใครฝันดีบ้าง แม่นค่ะนะครับโอเคนะ แล้วงวดนี้ล่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะเหรียญนาคปกเท่าไหร่คะนี่ครับถ้าใครมีเหรียญนี้นะนะครับก็ให้จุดธูปสิบหกดอกนะครับหรือว่าจุดธูปห้าดอกก็ได้นะครับอธิษฐานนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เหรียญหน้าปก นี่ครับนี่นะครับเป็นเหรียญแบบนี้นะนะเท่าไหร่คะอันนี้ได้เข้าห้องฟรีครับนะครับงวดที่แล้วติดธุระค่ะเลยพลาดคือคือต้องบอกนะครับว่าคือดวงคนเราเนี่ยเราต้องมีความเชื่อในเรื่องบุญก่อนนะงวดนี้ยังไงมีศูนย์ครับ นะ ฝันว่าเลขสองเจ็ดห้าเก้าค่ะโอเคนะกดไลค์แชร์ค่ะนะครับแคปนะวันนี้เราคุยกันเตรียมปากกาไว้ด้วยนะหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนดูจ้านะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนดูที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับทั้งสองเพจเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนดูสวัสดีจ้านะครับนะครับทั้งสองเพจเลยนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคนดูอีกเพจหนึ่งก็นะครับหนึ่งหมื่นอีกเพจหนึ่งก็หนึ่งพันอ่ะเหรียญนี้เท่าไหร่คะ คือเหรียญนี้เป็นปัจจัยในการร่วมบุญนะครับใครที่มีความประสงค์ที่อยากจะได้แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับ ใช่ใช่ น้องสาวฝันว่ายิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดค่ะนะครับอ่า นะครับหนึ่งแปดสอง <laughs> พี่พรหนึ่งแปดสอง โอเคนะครับสองแปดหนึ่งโอเคนะเท่าไหร่คะสามเก้าเก้าค่ะพิมพ์ขึ้นมาเนาะแล้วก็กดจิ้มลิงก์ข้างนี้เข้าห้องค่ะอันนี้ต้องบอกนะครับว่าถ้าอยู่ในกลุ่มคุณจะได้การบ้านเนาะวันนี้ขอคนที่นะครับที่งบน้อยแต่ว่าขอมีโชคกับผมก่อนคือยังไงครับคืออยู่ในกลุ่มเนี่ยในห้อง นะผมให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวมันไม่ทันนะครับพิมพ์มาเลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยก่อนครับโอเคนะ ผมขอบอกก่อนว่างวดนี้กลัวว่ามันมีมันจะมาเลขเบิ้ลนะครับกลัวว่ามันจะมาเลขเบิ้ลเนี่ยนะครับถ้าใครที่มีเหรียญนี้นะผมให้ดูก่อน นะครับนี่ครับ โอเคค่ะงวดนี้ฝันปู่ย่าค่ะเท่าไหร่คะสามเก้าค่ะเหรียญรุ่นนี้ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วนะครับเป็นเหรียญผมจะให้ดูแบบนี้ครับนะพรุ่งนี้เช้าผมจะลงให้ตอนเช้าหรืออาจจะเย็นนี้เมื่อคืนฝันว่าตัวเองท้องแล้วคลอดไม่เห็นเลือดเด็กชายแล้วมีหมอผู้ชายเป็นคนยัดแผลนะครับอ่า สี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งศูนย์นะครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเนี้ยบูชาแหวนมาฝันดีครับคุณสมชัยบูชาแหวนมาฝันดีครับโอเคนะ เดี๋ยวก่อนเลย เนาะเท่าไหร่คะโกโก้นะครับกาแฟนี้นะครับ
กันเน่าฝันก็ฝันเลยเพิ่งว่าตัวนั้นดีตัวนี้ดี
เออ
เอาทั้งหมดที่ทั้งเขาแบบกันจะช่วยมันไหวเนี่ยตัวนั้นดังคักได้ดังไปดังคัก
เลยว่าเอาเผื่อแม่มาช่วยเนาะพ่อถ้ามันมาห้าเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ห้าสามตัวก็ขอให้นะครับโชคดีทุกคนแต่ผมบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะงวดนี้ยังไงมีศูนย์ครับ งวดนี้ยังไงมีศูนย์ นะ ผมบอกเลยว่างวดนี้ยังไงมีศูนย์คือแกมาเล่าความฝันเมื่อกี้ทุกคนที่ได้ฟังเนาะแกบอกว่า อ่าฝันฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกว่า ซื้อไปเลขอ่ะ ซื้ออะไรไปมาถามนะมาถามว่าซื้อหรือยังเลขอ่ะเลขอะไรห้าเจ็ดศูนย์อืมประมาณนี้ ก็เลยตรงกับเลข ครับโอเคนะแล้วมาครับกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้านะครับโอเคนะ นะครับก็คือแล้วแต่คนชอบนะ ใช่ใช่